อ้าวคุณจ้าก็คือจะรับหนังปีเว้นปีหรือว่าปีละเรื่องไปเลย
เอาจริงๆอ่ะ
เออ
ไม่ได้แบบว่าตั้งไว้เลยว่าจะปีเว้นปีหรือว่าปีละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเอาที่ว่าแสดงแล้วเราไม่เครียดแล้วเป็นตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยถึงจะรับจริงๆบทไหนก็ได้
เหมือนเราผูกขาดกับพี่ยอด
เราวางมัดจำเขาไว้
อ๋อใต้โต๊ะเหรอ
อยู่แล้วเรา
อุ้ย
ไม่ใช่ใช้กันว่าแต่โต๊ะแบ่งเปอร์เซ็นต์
บทนางเอกต้องมีสักเรื่องปีต่อปี
ก็80 20อ่ะ
เอ้ยเลิศว่ะ
เรา 20
20
อ่ะแล้วทำไมที่แล้วเราไม่เล่นเป็นนางเอกเลยอ่ะ
<laughs>
สู้พี่แอนไม่ได้
เกรงใจแม่แอนเขา
อ๋อ
อ๋อ
ต้อง
เขาอยู่มานานไงแม่แอนอ่ะ
ต้องหลีกทางให้เบอร์ใหญ่ ต้องหลีกทางให้เบอร์ใหญ่เหรอ
เนี่ยเห็นไหมเล่น
เขาอยู่มานะ
เนี่ยเห็นไหมเล่นกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็
ขนาด
มาอีกแล้ว
วิกยังให้เขาเลือกก่อนเลย
อะไรนะคะ
ขนาดวิกยังให้เขาเลือกก่อนเลย
ใช่เขาว่าเลือกวิกก่อนแล้ววิกจ้าแข่งมากเมื่อเรื่องที่แล้วอ่ะ
แต่เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงหมดปัญหานั้นแล้ว
ไม่มีวิก
เราเป็นเบอร์หนึ่งเป็นนางเอก
ใช่
เอ
อยู่
อ
เรายืนหนึ่งเลย
แล้ว
ใช้ความสวย
อยู่แล้ว
แต่ว่าใน teaser ออกมาทุกคนแต่งหน้าน้อยมาก
เออ
ตลกมาก
เออเออเออจริงๆเก่งกับน้องนายมาด้วยความที่เราเห็นเขามาตั้งนาน
โอ้ยเก่งเอาจริงๆเก่งตั้งแต่ที่แบบว่าเรื่องนี้ตอนแรกไม่รับด้วยเพราะเขาบอกว่าจ้ามาเป็นนางเอกบอกเฮ้ยไม่เอาหรอกเล่นเล่นคู่กับใครน้องนายบอกวู้ไม่ไปยังไงก็ไม่ไปเลยอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเอาจริงๆเรื่องนี้มันไม่ได้มีบทเยอะมีแค่แบบความสนุกสนานที่แบบจ้าเป็นจ้าที่แบบว่าเราไปทำเพื่อผู้ชายคนนึงเราชอบผู้ชายคนนึงเราก็ทำเพื่อเขาได้เงินมาก็เปย์ผู้ชายอะไรอย่างงี้
อุ้ยชีวิตจริงสุดๆ
ไม่
เดี๋ยวประชุมกันไปก่อนเดี๋ยวตามไป
ยากมาท้าทายมากับบทเนี้ย
เอาจริงๆมันไม่ได้ยากเพราะว่ามันเป็นตัวเราตลกคบหาแล้วก็
เออ
สวย
เรามีเป้าหมายอะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ยากเลยคือเล่นกับน้องนาย
เออ
อ่า
เพราะว่าเขาเบอร์ใหญ่ไงแล้วก็แบบว่าแล้วเราอะเป็นคนเส้นตื้นอยู่แล้วเวลาพวกพี่นุ้ยพวกอาไทยเล่นอะไรอย่างเงี้ยน้องกัฟเล่นอะแล้วเรายืนขำเลย
มัน อืม
มันจะมีอยู่ซีนหนึ่ง <laughs> ที่เราคิดว่าไม่เห็นแล้วหรอก
ไม่เห็นเรา
เราก็นอนอยู่เราเข้าซีนด้วยนอนเล่นเงี้ยแต่เรานอนค่ำอยู่นั่นอะแล้วอะพี่ยอดที่บอกว่า
เออ
เอาไม่เอาไม่เอาไม่อย่างเงี้ยแล้วก็ใครเล่นไม่ดีวะ
เออ
อ๋อ
เสียงเข้า
ฉันค่ะ ขำมีภาพเห็นเราด้วย
อ๋อ
เราไม่ได้แสดงเลยเรานอนขำอย่างเดียว
เออ
อืมแล้วพอเล่นเป็นพระเอกคู่กับไอ้เล่นนางเอกคู่กับน้องนายเงี้ยมันจะต้องมีแบบบทใกล้ชิดแค่ไหน
อุ้ยใกล้ชิดเลยอ่ะ
เหรอ
เป็นยังไงบ้าง
อะไรชิด
พอมันได้สัมผัสพอมันได้แบบเอ้ย
ใกล้ชิดเฉยๆยังไม่ได้สัมผัส
<laughs> อ้าวไม่เลยไม่เลยเหรอ
ใกล้เฉยๆยังไม่ได้ค่ะ
คัดเหรอ พอใกล้ปุ๊บคัดเหรอ
อยากจะเมามากแต่ถ้าเมาปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นเราเล่าทั้งหมดเลย
อ๋อเดี๋ยว spoil
อ๋อมันจะแบบว่ามันจริงๆมันจะมี ซีนที่ love scene เว้ย
เออ
แต่
แต่
กลายเป็นว่าพี่ยอดอะไปเอาผู้หญิงอีกคนนึงมาเล่นเป็นแทนจ้า
stand-in เหรอ
เอา
เขาดูถูกการแสดงเรามากว่าเราเล่น love scene ไม่ได้
อยากจะกิน
เออ
แต่เราก็ส่งกำลังใจให้น้องเขาไปให้เขาเล่นให้ดีดีเท่าเราอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเรายัดเงินไม่พอพระเอกเรายัดเงินไม่พอพี่ยอดก็เลยตัดบท
ฮะ เหลือแค่ 20% แล้วนะ
จริงๆเราบอกพี่ยอมไหมว่าฉากนี้เราก็เล่นได้เราไม่ได้ติดกันขนาดนั้น
<laughs>
ไม่มันเป็นตามเรื่อง
อ๋อ
อ๋อที่เราคิดอ๋อ
ในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่เราคิดไปแล้วว่าต้องเป็นเราแต่ไม่ใช่
อ๋อ
โอ
เป็นคนอื่น
้
แสดงว่าถ้าวันนี้เราพัฒนามาเป็นนางเอกแล้วเรื่องหน้าเราก็จะไม่รับแบบว่าตัวหนึ่งสองตัวสามแล้ว
อยู่ที่เงิน
อยู่ที่เงินล้วน
อยู่ที่เงินแล้วก็เวลาด้วยเอาจริงอะถ้าเวลาได้อะไรอย่างเงี้ย
ๆเออ เออ
เราก็มาเพราะจริงๆแล้วเราอะมันสายคอนเสิร์ตแล้วนอกจากคอนเสิร์ตแล้วเราก็ไปจ้าสร้างบ้านด้วยฝากด้วยนะคะจ้าสร้าง
อ่า อ่าใช่ใช่
อ่าอ่า
บ้าน
อ่ะ
งานก็
@jaban69 ค่ะ
เออ
อ่ะจริงๆเรา balance ยังไงบ้างกับงานแสดงกับงานคอนเสิร์ตที่มันจะต้องเวลาต่างกันมากขนาดนี้
ขายของ
โอ้โห ออกตี 4อ่ะคอนเสิร์ตยังไม่เราไม่ทันได้นอนเลยไม่ได้เข้าบ้านเลยช่วงนั้นไปกองเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โชคดีหน่อยที่แบบว่าบางวันกองเขาก็แบบเห็นว่าเราไม่ได้นอนอ่ะเขาก็จะแบบจ้ามาสักเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยเป็น
อืม
feel นั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีแค่2 วันนอกนั้นก็ตี 4หมดเลย
อุ้ยแต่ก็กี่เดือนนะ ถ่ายเรื่องเนี้ย
แป๊บเดียวแป๊บเดียวประมาณเดือน2 เดือนประมาณนี้
อ่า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  อุ้ยแต่ก็สู้ชีวิตนะเพราะว่างานหนูก็เยอะนะลูก
จริงสู้มากคือเอาจริงๆถ้าแบบว่า ไม่ได้เป็นบทที่มันเป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ได้มาเล่นแน่เพราะว่าเราเดี๋ยวเราเครียดไงนี่เราก็สบายๆ
อันนี้ก็คือเป็นคอนเสิร์ตจ้าเดี่ยวแล้ว
ไม่มีเอฟหรือว่าแล้วแต่จ้าง
ไม่ หรือว่าแล้วแต่จ้างหรือว่าคิวไม่ได้แล้วจ้าเอม
จ้างเอมาจ้างได้แต่เราอยู่ที่1 ล้าน
อุ้ยแป๊บนึงตอนนั้น 500,000
ใช่
ตอนนั้น500,000เราขึ้นมาแล้วล้านหนึ่ง
เออ
ตั้งใจอันนี้ตั้งใจ
ครึ่งปีหลังแล้วนะ
อันนี้เรื่องจริง
ฮะ
อันนี้
เรื่องจริงแต่ไม่มีใครจ้างไง
เออเออ
อ่ะเออ
เออ
ถามที่ตั้งค่าตัวนี้เพราะไม่อยากจ้างหรือว่ายังไง
ไม่ใช่คือเราต้องบอกก่อนว่าเอมมีวงของเอม
เออ
และตอนนี้พอเอมมากับเราอ่ะนักดนตรีเขาอ่ะก็จะไม่ได้ไป
อ๋อ บุคลากร
อ่
งานเขาก็เลย
อ่า
า
มาปรึกษาเราว่ามึงเราต้องทำกูต้องทำไงดีวะเพื่อแบบว่า เมื่อกูจะได้ไปงานวงกูเราก็เลยบอกว่าอย่างนี้ง่ายๆเลยมึง
เออ
ขึ้นค่าตัว ขึ้นค่าตัวเนี่ยคือการปฏิเสธที่มันง่ายที่สุดแต่ถ้าใครสู้เราไปใช่ปะ
เออ
อ่า
ล่ะก็500,000
ที่ผ่านมามันมีคนสู้ปะ
ตอนแรกมันอ่ะตอนแรก
ไม่มี 500,000แรกไม่มีเลย
เออ
อ่ะแล้วตอนนี้มาล้านหนึ่งแล้วอะ
ล้านหนึ่งไม่มีอยู่แล้ว
เออ
ตั้งใจคือเราขึ้นมาสองรอบ
แต่เราอยากได้ สถิติที่แบบสูงที่สุด
ก็แสดงว่าอันนี้ก็คือฝากบอกเจ้าภาพใครที่ต้องการความท้าทาย
เออ
ไปไม่แต่เราต้องบอกกันว่าล้านหนึ่งแล้วเรารับแค่
ไป
festival ซึ่ง festival เนี่ยมันมีค่าลิขสิทธิ์เพลง
อ่า
อ่
ด้วย
อ่าอ่า
ค่าลิขไม่ใช่ของเราล้านหนึ่งนะคะคือเรากับเอมเนี่ยก็อยู่หลักแสน
า เออ
อ่า
แต่มันจะมีค่าลิขสิทธิ์เพลงอะที่แบบ
อ่าใช่
โอ้โห
ต้องไปจ่ายอีก
มันก็จะมี
ใช่ที่แบบ
อืม
เรารวมไปแล้ว
เพราะว่าสองคนเราอะเราร้อง40เพลง40จ้าเอมอะ
แล้วพูด อ่า
40เพลงเพราะว่าเพลงเราเอามาตัดเป็นเมดเล่เมดเล่
เพลงละ 20,000
อ่า
เกิน7คำลิขสิทธิ์ไม่ใช่20,000ด้วยนะ festival อะ
อ่า
เออ
30,000 50,000ต่อหนึ่งเพลง
อ่ะร้อง40เพลงแล้วพูดกี่นาที
เราไม่ได้พูดเรากินเหล้า
entertain แขก
entertain
เออ
เออ
ซึ่งจริงอยากให้เขาจ้างมาหรือว่ายังไงหรือว่าจะได้เจอ
จ้างได้จริงๆอะเราอะไม่เคยบอกว่าเอ้ยห้ามจ้างจ้าเอมจ้างได้ตั้งแต่แรกแล้วที่500,000
เออ
ตอนนี้ล้านหนึ่งแล้ว
ใครอยากจ้างก็จ้าง
ก็เหล็กนี้ใครอยากจ้างก็จ้าง
ได้
ถ้าใครจ้างก็ไป
อยากจ้างก็ไป
เออ
เออ
ก็เป็นไอ้นี่อยู่นะประวัติการอยู่นะเพราะว่า
สูงที่สุดตอนนี้
ใช่
แต่ไม่มีงาน
<laughs>
สูงเฉย
อ่า
ค่าตัวสูงแบบตั้งใจ
สูงเฉยๆไม่มีงาน
เออแต่งานเดียวเท่าไหร่นะ
งานเดียว
งานเดียวเรา
ไม่แพงนะ
ไม่แพงถึงตัวเราหลักพันอะ
โอ้โห
หลักพันทุกวันเนี้ย
มันน่าสงสารจังวะ
เพราะว่าเราเปย์หมดนะเสื้อในยังให้
ว้าย
ว้าย
อย่าใช้คำว่าเสื้อในใช้คำว่า sport bra
อ๋อ
แหวนมรกตด้วยถูกไหมคะ
แหวนมรกตด้วยคือไอ้แหวนมรกตเนี่ยฮามากเราไปเล่นงานแล้วมี
โอ้
คุณแม่ท่านหนึ่งอายุ72 72ปุ๊บแล้วเขาก็มาดื่มดื่ม
เออเออ
drink สนุกมากแล้วเต้นอ่ะแล้วแม่แบบ72อ่ะเราก็เลยดึงแม่มาบนเวทีแล้วเราก็พูดเล่นไงพูดเล่นกับแฟนคลับเราว่า แม่แม่ลองดื่มสิแม่เขาก็ดื่มดื่มดื่มเราก็บอกว่ามึงถ้าแม่เขาอยู่รอดขนาดเนี้ยพวกเราก็อายุยืนเราก็เล่นอย่างเงี้ย คนมันก็เฮแล้วเราก็เลยบอกว่าแม่เอาจริงแม่มาดูคอนเสิร์ตเนี่ยแม่รู้ป่ะหนูชื่ออะไรเขาบอกจ๊ะนงผณี
เออ เออ
ซึ่งทุกวันนี้แฟนคลับเราจริงๆยังเรียกจ๊ะผงมณีอยู่เลย
เป็นแบรนด์สุราเป็นแบรนด์แอลกอฮอล์หง
เราก็งงแต่แม่เรียกเราจ๊ะนงผณีปุ๊บเราเลยถอดแหวนมรกตให้แม่เลย
ไม่เป็นผงวะ เออ โลดวิจัยใหญ่มาก
แปลกด้วยเขามีแต่แบบว่าคนมาดูเอาของให้เรา
เออ
ไม่
เอาของให้เขานะ
เราถึงได้บอกว่าถึงตัวเราหลักพันต่อวัน
เออ
แล้ว sport bra ไปไง
อุ้ย
อ่ะเรื่อง sport bra อีกวันหนึ่งวันนั้นไปเล่นรังสิตแล้วก็มีเด็กคนหนึ่งน้องคนหนึ่งอายุ
เออ
20 ต้นๆเขาบอกว่าแม่หนูเป็นแฟนคลับแม่แต่9
เออ
ขวบหนูร้องเพลงแม่ประกวดเพลงสตอเบอแหลซึ่งสตอเบอแหลเนี่ยมันเป็นเพลงลึกของหนู
เออ เออ
หนูบอกกูไม่เชื่อหรอกอ่ะมึงลองร้องใส่ไมค์น้องก็ร้อง ทำตัวแรงแต่แล้วก็ร้องได้หมดทั้งเพลงเราบอกหุย
ของจริง
นี่แฟนคลับของจริงแล้วเราอ่ะวันนั้นเรามีสติ แหวนเราไม่ให้แล้ว เพราะแหวนมรกตอ่ะเช้ามาเราหาควักเลย
ลืมห้ามตัด
ลืมเหรอ
ใช่เราก็ไม่ให้แหวนแล้วคือแล้วกูจะให้อะไรดีวะตั้งหูก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ ก็เลยมี sport bra เราว่าใส่เสื้อในอยู่แล้วแล้วก็มีเสื้อข้างนอกและ
เออ
sport bra เราก็เลยถอด sport bra ให้น้อง
เออ
มันก็เลยเป็นไวรัลที่ว่าโอ้โห
เสื้อไหนก็ให้
แล้วถ้า คนแบบโดนใจอีกอะ
เอาอะไรอีกอะ
อะไรอีกอะ
เอาอะไรอีก
ข้างล่างแล้วนะ
ไม่ได้ใส่ โล่ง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 
มีหน้าลมพัดตลอด
อ๋อ
เห็นว่ามีมาตรการว่าจะไม่เอาของมีค่าขึ้นบนเวทีอีกแล้ว
ไม่ใช่เรา ผู้จัดการ
ผู้จัดการ
คือวันไหนที่เราใส่ของมีค่าขึ้นไปเนี่ยแล้วเขาเห็นแล้วว่าวันนี้เดี๋ยวโอ้โหสนุกเกินแน่
แน่นอน
เริ่มแล้วเดินมาแล้ว
โดนลิฟต์แล้ว
นาฬิกาถอดมาก่อนเลย
อ๋อ
ตั้งหูถอดมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เพราะว่าเราปล่อยของบ่อยเหรอ
เราเปย์ขนาดไม่ต้องแฟนคลับเพื่อนเราอะเราเล่นงานเสร็จเพื่อนเราไปดูเราแล้วก็กลับมาที่บ้านมาร้องคาราโอเกะที่บ้านกันเช้ามาเพื่อนได้รางวัลไป
เออ ของอยู่ไหน
4,000 จากเรา ร้องคาราโอเกะเราแจกทิปเพื่อนไป 4,000
แต่เราก็แจกติ๊บ
รู้ตัว
เออ
ก็เนี่ยผู้จัดการเนี่ยอยู่บนรถเนี่ยวันไหนที่เราสนุกเกินอะอยู่บนรถกลับบ้านกันมีตังค์ในกระเป๋า
เออ
70,000 ให้ผู้จัดการหมดเลย
โอ้
ก็บอกว่าทุกวันนี้หลักพัน
หลักพัน
ต่องาน
ถึงตัวหลักพัน
อ่า
ถึงตัว
อ่า
จะรับสมัครผู้จัดการอีกไหม
ก็เลย
ต
เอาอีกไหม
อนนี้ไม่รับสมัครอะไรเลย นอน
นะ
ก็คือตอนนี้ก็
แต่อย่างแดนเซอร์เรา ปังเหมือนกัน
อุ้ยแดนเซอร์ปังมาก คือแดนเซอร์เนี่ยปังมากที่เป็นข่าวไปว่าแดนเซอร์2 เดือนอะคือเราไม่รู้หรอกว่าแดนเซอร์อะนางจะแบบว่าเก็บรางวัลทุกวัน และเขาก็แบบมา เหมือนเขาจดอะว่าเดือนนี้ได้เท่าไหร่เดือนนี้เท่าไหร่2 เดือนก็ได้เกือบ400,000 ทิปอย่างเดียว
โอ้โห
เลิศ
เออเราก็เลยบอกเฮ้ย ทำไมได้รางวัลเยอะจังวะ เพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบเราให้แดนเซอร์ลงไปจอย มันจะมีอยู่3-4เพลงที่ให้แดนเซอร์ลงไปจอยดูแขกอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกเขาได้โทรศัพท์จาก
เออ
แฟนคลับมาไง
เฮ้ย
แล้วช่วยจะ
ได้มายังไง
ไปล้วงมาเหรอคะ
การ
ล้วงมาเหรอ
มิจฉาชีพเหรอ
เอาให้หรือไปล้วงคะ
เป็นมิตรเหรอ
ไม่ดอก
แต่เสียดายไม่รู้รหัสผ่าน
เอาไปคืนเขา
เออ
ไม่เขาได้รางวัลจริงๆ เพราะว่าเวลาไปที่โต๊ะอะแล้วเขาให้ดื่มอะไรเงี้ย
เออ
บางคนเขาให้2,000 3,000อย่างนี้เลย
เขามีพันน่ะเป็นยังไงบ้างคนนี้ให้เอามา
แล้วเราได้เท่าเขาไหมเราไปได้เท่าเขาไหม
โอ๊ยจ้าเนี่ยได้อยู่แล้ว เพราะว่าคนมาก็ให้อะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกวันเนี้ยจะเป็นแบบว่าเรามีแก้วของเรา เพราะเรากลัวไง
กลัวโดน
ไซยาไนด์
กลัวโดนใส่ของเนี่ยเหรอ
คนรักเป็นร้อยคนเกลียดเป็นล้าน
คุณเกลียดมัน มันอันตรายเนาะ
อันตรายแล้วก็คุณเอมแนะนำมาว่ามึงมันมีเรื่องโรคติดต่ออะไรเงี้ย
เออ
ไม่ใช่เขาเอาโรคมาให้เราเราเอาโรคไปให้เขา เพราะเราเจอคนเยอะ
โอ้ตาย
ก็เลยต้องมีแก้วของเราที่แบบเอาไว้ชน
แต่ก็คือดื่มปกติ
ดื่มจริง
ดื่มจริง แต่เดี๋ยวนี้เราจะลดละ เราลดที่ว่าเราไม่ลดที่ว่าเราไม่ดื่มหลายขนาด เพราะการดื่มหลายขนาดเนี่ยเดี๋ยวเมา
อ่า อ่า
เราต้องอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลย
อ๋อเดี๋ยวมันตีกัน
เออ
เอามีทริกแล้ว
มีทริคแล้ว
เอาตัวรอด
จะได้ไม่ต้องเจอภาพหิ้วลงเวที
ใช่ ก็ตอนนี้ไม่มีภาพหิ้วเลย จนแบบว่าเจ้าภาพบอกว่าจ่ายแบบอยากได้ภาพนั้นจ่ายเพิ่มได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าภาพนั้นเป็นตำนานไปแล้วภาพนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับเราอีกแล้ว
หรอ
เกิดได้ถ้าเงินถึง
อ๋อ
ความมาสร้างได้ล้านหนึ่งแล้วพิวลงเวที
ฮะ ล้านหนึ่งหิ้วขึ้นค่ะ
เออ
ทำไมเรายังร้อนเงินอยู่หรือว่าเราก็เป็นแบบว่าเศรษฐีอสังหาริมทรัพย์แล้วนะ
เราหาเงินไปสร้างบ้านให้คน
ไม่แต่ถามถึงธุรกิจนั้นคืออะไร
อ๋อ
ค่ะ
ธุรกิจสร้างบ้าน
จริงๆจะมี 3 อย่างธุรกิจสร้างบ้านในหนึ่งเลยคือรับสร้างบ้าน ก็พิมพ์ว่าจ๊ะสร้างบ้านอันนั้นคือรับสร้างบ้าน
อ่าใช่อันนั้นจำได้
2 คือสร้างพูลวิลล่าแล้วขาย
อ่า
เออ
3 คือเป็นธุรกิจบ้านสำเร็จ
หมู่บ้านจัดสรรหมายถึงว่า
เป็นบ้านสำเร็จที่แบบว่าคนที่มีงบน้อยใช่ค่ะมีงบน้อย
รับเหมา
สมมุติว่าคือด้วยความที่เราเปิดจ๊ะสร้างบ้านมาเนี่ยคนอะสนใจจ๊ะสร้างบ้านเราเนี่ยประมาณ 9,000 กว่าคน
อืม
ที่ add ไลน์มาอยากให้เราไปสร้างบ้าน แต่บางคนก็มีแบบว่างบไม่ถึงล้าน แต่อยากได้บ้านขนาดนี้
อ๋อ
เราก็เลยมีโปรเจกต์นี้ที่เป็นบ้านสำเร็จที่เราประกอบไว้เลย แล้วก็ยกไปตั้งให้เลย
อ๋อ
มันก็เลยจะมี3โปรเจกต์นี้ค่ะ
อืมอย่างในธุรกิจนี้มัน
แต่โปรเจกต์ธุรกิจไปได้ดีไหมตอนนี้
มันรู้สึกว่ามัน
ดีมาก เพราะว่าเราชอบหนูเป็นคนชอบสร้างบ้านอยู่แล้วอะชอบสร้างบ้านชอบรื้อชอบนู่นชอบนี่อะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็เป็นธุรกิจที่เราอะทำเองค่อยๆทำคือเราค่อยๆทำไม่ต้องกู้อ่ะหนึ่งไม่ต้องกู้ ค่อยๆทำแล้วก็แบบว่าได้ตังมาก็ไปค่อยๆทำค่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้เป็นเงินเราเองแล้วก็ได้เอาเงินเราอะไปทำเองไม่ต้องเอาเงินเราไปลงทุน
อ๋อ
มีออเดอร์เยอะไหมคะตอนนี้
เดี๋ยวโชว์รูมเราจะเสร็จเนี่ยไม่เกินอีกประมาณ3 เดือนที่โชว์รูมเราจะเสร็จจริงๆแล้ววันนั้นเราลงรูปไปเนี่ยคนอะ add มาประมาณเกือบ300กว่าคนแล้วจะมาจองเยอะอะไอ้บ้านสำเร็จเนี่ยค่ะเราบอกว่าเฮ้ยเราอะอยากให้ไปเห็นของจริงๆเลยเราก็เลยจะทำโชว์รูมที่พัทยาซึ่งเป็นที่ที่เราซื้อไว้ที่จะทำโครงการพูลวิลล่า
อ๋อ ดูแล้ว
2เพราะว่าพูลวิลล่า1เราขายไปแล้ว
เอา
พี่จ๋าด้วยความใจดีแล้ว มันมีกำไรไหมคะในการทำธุรกิจ
โหนี่อยากเปิดให้ดูเลยนะ
เปิด
ติดลบช่ำ
เอา
อ้าว
แล้วทำทำไม
ตัวแดงหรือตัวเขียว
ก็บอกแล้วไงที่มาร้องเพลงเพื่อเอาเงินไปสร้างบ้าน
โอ้โห
อ่ะจริงๆจริงๆมันเขาเรียกถ้ามองในธุรกิจมันรุ่งเรืองหรือว่ามันรวยมั้ย
เออมันตอบโจทย์ไหม
เอาจริงๆแล้วอะด้วยความที่เราอะใจดีมากกว่าเราอะชอบแบบว่าใจดีชอบแบบ
เรา
จริงๆเขาสร้างบ้านกันอะเขาจะเริ่มกันที่แบบตารางเมตรนะคะ25,000 เพราะด้วยเหล็กแพงค่าแรงแพงค่าแรง400ตอนนี้ไม่มีแล้วนะจะพูดตรงๆคือแค่ฉาบก่อฉาบเข้ามุมสวยๆเนี่ย1,500นะต่อ1วัน
อ่าใช่ เออ อ่า
ค่าแรงอะ แต่เราเนี่ยคิดอะตารางเมตรละ 17,500 รวมของรวมแรงด้วย
ก็คือถูกกว่าในตลาดมาก
คือถูกกว่าในตลาดแล้วเราเป็นจ๊ะด้วยที่แบบเรารับประกันเราไม่หนีไม่หายอยู่แล้วอะไรเงี้ยบางทีอะถามว่าเราเจอช่างที่เพราะตอนนี้หน้าไซต์งานเรามันหลายสิบหลัง
เออเออ ใช่
หลายสิบที่อะเราก็ต้องใช้ซับบางทีใช้ซับถามว่าเราเจอช่างที่มาสมัครกับเราแล้วเลวไหมเอาพูดตรงๆเยอะ
เออ
แต่เราเป็นคนรับผิดชอบพอช่างแบบว่าพองวดงานนี้ไม่ตรงเราส่งวิศวะไปด้วยนั่นเราเปลี่ยนช่าง และที่เสียหายเรารับผิดชอบไปแล้ว
อ่ะ
อะไรเงี้ย
อย่างนี้สมมติถ้าเกิด1 ล้านบาทได้กำไรเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โหตอนนี้เนี่ยเปิดให้ดูเนี่ย
ติดลบอีกแล้ว
1 ล้านบาทก็คือติดลบไปแล้ว200,000
โอ้ย
อันนี้คืออะไร
แล้วทำทำไมทำทำไม
ทำเอากำไรหรือทำเอาหน้า
ทำเอาสังคม
ได้เพราะชอบ
เอาทำให้ดูดีขึ้น
มีอะไร
ดูมีอะไร
ไปนิดนึง
เออไม่แล้วเรา
เป็นนักธุรกิจ อยากในภาพนักธุรกิจ
ไม่คือมันเพิ่งเริ่มไงพี่ใช่ปะล่ะคือไอ้หลังที่เราขาดทุนก็คือช่วงแรกๆแหละ
เออ อ่า
แต่มันเยอะไปหน่อย
แล้วก็แปลวิชาพวกนี้มาจากไหนวิชาแบบทำบ้าน
เออ
คือเราชอบแล้วเราก็รู้สึกว่าคือ
สร้างบ้าน
เราอะมีประสบการณ์ในการโดนโกงเพราะว่าเราเอาเงินไปให้เงินทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราเชื่อดังนั้นไงเอาเงินไปทำงานจริงๆไม่มี
อ่า เออ
เราต้องทำงาน
เออ
และเราก็ต้องมีเงินไปด้วย
เออ
จริงๆก็คือคนอะมันต้องเป็นแบบนั้นเราก็เอ๊ะเราร้องเพลงมาเราจะทำอะไรเนาะเพราะเงินอะเรารู้สึกว่าค่ามันจะลดลง
เออ
เราก็เลยไปซื้อที่แล้วก็ไปสร้างบ้าน แล้วก็ไปเข้าแอปแอปหนึ่งแล้วก็มีคนมาจองมานอนก็เห็นรายได้ตื่นเต้นไปซื้อที่ใหม่แล้วก็สร้างแล้วก็ขายแล้วก็ประสบความสำเร็จทำไปทำมาเอ้ามีลูกน้องอยู่ในทีมเพราะว่าหัวหน้าช่างทิ้งก็อยู่กับเราก็เลยมามีจ้าสร้างบ้าน
เออ อ่า
อืมอันนี้คือพอประสบอะไรคือมูด้วยมั้ย
อุ้ยหนูพูดตรงๆเลยนะไอ้มูเนี่ยตอนล่าสุดที่หนูไปคำชะโนดเนี่ยหนูไม่ได้มูเรื่องนี้เลยคือหนูไปเล่นอุดรหนูไปเล่นงานที่อุดรและหนูว่าเป็นคนที่แบบถ้ามีเวลาหนูจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสถานที่
เออ
แต่เราเป็นคนไปไหว้ใหญ่เราเป็นคนเล่นใหญ่
<laughs>
บารำพิธีแบบ
ใบสีใหญ่เลย
ใหญ่ อัพหมดไปเกือบ60,000วันนั้นอะเพราะมีนางรำด้วย
อู้
ก็ไม่ได้ขออะไรปู่แค่ไปไหว้ว่าปู่วันนี้หนูมาเล่นงานนะถ้าอะไรที่มันไม่สมควรหนูขอสมาภัยแค่นั้น
เออ
กลับมาโรงแรม ในเมืองประมาณบ่ายสองครึ่งตื่น4 โมงเย็นลูกน้องส่งมาว่าคุณจ๊ะคะพูลวิลล่าที่พัทยายังไม่เสร็จนะพี่รู้ว่ายังไม่เสร็จยังไม่ได้เก็บความเรียบร้อยอะไรเงี้ย มีลูกค้าจะรับแล้วก็ซื้อเงินสดเลย
โอ้
10 กว่าล้านนะ
เออ
แล้วเนี่ยเขาโอนมาแล้วครึ่งหนึ่งแล้ววันที่1 สิงหาเนี่ยเราส่งมอบให้เขา
โอ้เลิศ
โอ้
ใช่อะ
อ่ะแต่ล่าสุดเหมือนโพสต์เหมือนโดนหมอดูทักว่าลูกหนี้จะทรยศเลย
โอ้ยทรยศทุกวันลูกนี้อ่ะ
ลูกหนี้เราเยอะไหม
คือมันเยอะอยู่แล้ว
อ่ะไม่งั้น
พอไหม
อ่ะพี่
ถามยอดก่อนยอ
ยอดเงิน
ยอดเยอะไหมยอดเยอะไหม
ดที่เป็นลูกหนี้ทุกคนรวมกัน
โอ้โหเยอะคือ ไม่โอ้ย10ไม่ถึงเพราะว่าไม่มีให้ขนาดนั้น
เก้า
<laughs> ตอนนี้ไปซื้อเหล็กซื้อปูนหมดแล้ว เราก็ไม่ถึงเป็น10หรอกแต่ว่าแต่หลักล้านอะมี
เออแต่ก็ปลด
แล้วเรานอนหลับได้ยังไงเพราะในเมื่อเขาไม่ใช้ทั้งที่มันเป็นเงินเรา
เราเคยผ่านที่มันเยอะกว่านั้นมาแล้ว
ว้าย
ก็เลยชิลเหรอ
เจียว
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ใช่ของเราก็คงไม่ใช่แหละอะไรอย่างเงี้ยแบบปล่อยผ่านมันไปเหอะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ต้องเอาคืนนะ
มันเงินเรานะ
แต่ต้องเอาคืนนะ
ก็คนที่ทวงหนี้ก็คือพี่สาว
ทำทุกอย่าง
และเป๊กก็คือทะเลาะกับทุกคน
อ่า
แต่เราไม่ทะเลาะเรา
อ่า
เราอยู่เฉยๆ
สวย
เป๊กทะเลาะกับทุกคนแต่เราเป็นคนแบบแม่คะเป๊กค่ะ
แล้วหลังจากนี้คือจะไม่ให้ใครยืมแล้วป้าหรือมีมาตรการยังไงไหม
ให้ไปออกหน้าไป
ตอนนี้เหรอตอนนี้มาตรการก็คือไม่ให้ยืมก็คือบอกเลยไม่ให้ยืม
เออ
ไม่บอกด้วยว่าไม่มี
เออ
เพราะว่าเราถือเคส
อืม
เพราะว่าถ้าบอกว่าไม่มีเดี๋ยวไม่มีตามปาก
อ่าแล้วถ้าหมอดูบอกว่าไม่ได้คืนเราก็ทำใจว่าไม่ได้แน่นอน
ใช่คือหมอดูเนี่ยหมอดูคนนี้เขาบอกจะว่าเดือนนี้จะต้องมีที่
เอาดูหมอดู
มีสิ่งนี้มาติดตัวเพราะว่าเดี๋ยวจะเจอลูกหนี้ทรยศลูกหนี้หักหลังอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเราไม่มีอะไรมาติดตัวหรอกปล่อยมันเถอะถ้ามันหักหลังเราก็แค่ไม่ให้มันยืมต่อแค่นั้นจบแล้ว
อ่า
แต่มันเยอะดิ
<gasps>
มันหลายคน
โอ
ต้องวิ่งกี่งาน
้
อ่ะ
โอเค
โอเค
ขอ2,000ก่อนพี่กินข้าว
เอออย่างนั้นขอยืมตอนนี้เลยแล้วกัน
ปันถุงโอเคครับ
โอเค
โอเคขอบคุณ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
เรียบร้อย แต่ได้เงินไปร้อง
ถ่ายรูปถ่ายรูป